ในธัมมจักกัปปวัตตนสูตรที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้านั้น โดยทรงตรัสถึงทางที่ไม่ควรประพฤติสองทางได้แก่อัตตกิลมัฏฐานุโยคการทรมานตนให้ลำบาก และกามสุขัลลิกานุโยคการประกอบตนพัวพันในกาม ว่าเป็นทางที่ไม่ถูกต้องเป็นทางที่เป็นไปเพื่อความทุกข์ เป็นไปกับความติดข้องด้วยโลภะและโทสะ จากนั้นทรงแสดงทางสายกลางซึ่งไม่ตึงเกินไปและไม่หย่อนเกินไป ไม่เอ็นเอียงไปในทางของโลภะคือความติดข้องต้องการในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่น่าใคร่น่าพอใจ และไม่เอ็นเอียงไปในทางโทสะคือการเบียดเบียนตนเองให้ลำบาก ทางสายกลางนี้คือมรรคมีองค์แปด ซึ่งจัดเป็นทางที่ถูกต้องตรงต่อการดับทุกข์ คือดับการเกิดแก่เจ็บตายในวัฏฏะได้ และมรรคมีองค์แปดนั้นรวมลงเป็นหนึ่งคือสัมมาทิฏฐิ คือความเห็นชอบได้แก่ปัญญาเจตสิกที่เกิดขึ้นเข้าใจสภาพธรรมตามความเป็นจริงอันประกอบไปด้วยทรงรู้แจ้งในทุกข์ ทรงรู้แจ้งในเหตุแห่งทุกข์คือทุกขสมุทัย ทรงประจักษ์แจ้งในนิโรธะคือการดับทุกข์ และทางปฏิบัติให้ถึงการดับทุกข์ที่เรียกว่ามรรค ก็คือตรัสรู้คือรู้แจ้งในอริยสัจสี่ได้แก่ความจริงอันประเสริฐความจริงที่เมื่อรู้แจ้งแล้วก็ทำให้บุคคลนั้นห่างไกลจากกิเลส เพราะละกิเลสอันเป็นเหตุแห่งการเกิดแก่เจ็บตายได้อย่างหมดสิ้น การตรัสรู้คือการรู้แจ้งอริยสัจธรรมนี้พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ในอริยสัจสี่ด้วยพระปรีชาญาณหรือพระปัญญาอย่างรู้ในอริยสัจแต่ละข้อข้อละสามรอบ รวมเป็นอาการสิบสอง เรียกว่าปริวัติคือวนในอริยสัจอย่างละสามรอบ ญาณสามอันประกอบไปด้วยสัจจญาณจิตญาณและกตญาณ ในทุกสามรอบ ในสมุทัยคือเหตุแห่งทุกข์สามรอบ ในนิโรธการดับทุกข์สามรอบ ในมรรคคือข้อปฏิบัติถึงการดับทุกข์สามรอบ รวมเป็นการตรัสรู้อริยสัจสี่รู้แจ้งอริยสัจสี่อย่างละสามรอบรวมเป็นอาการสิบสองดังที่ได้กล่าวมาแล้ว ซึ่งประกอบด้วยสัจจญาณคือรู้ว่า ทุกข์เป็นสิ่งที่มีจริง สมุทัยคือเหตุแห่งทุกข์เป็นสิ่งที่มีจริง นิโรธาการดับทุกข์เป็นสิ่งที่มีจริง มรรคข้อปฏิบัติถึงการดับทุกข์เป็นสิ่งที่มีจริง กิจญาณ เพราะปัญญาหยั่งรู้ในกิจที่ควรทำในอริยสัจทั้งสี่ คือทุกข์ควรกำหนดรู้ สมุทัยเหตุแห่งทุกข์ควรละ นิโรธการดับทุกข์เป็นสิ่งที่ควรทำให้แจ้ง มรรคข้อปฏิบัติให้ถึงการดับทุกข์ ควรอบรมให้เกิดให้มีขึ้น ญาณที่สามคือกตญาณ พระปัญญาหยั่งรู้ว่าได้กระทำแล้วในอริยสัจทั้งสี่ คือทุกข์ได้กำหนดรู้แล้ว สมุทัยละได้แล้ว นิโรธะคือการดับทุกข์นั้นดับได้แล้ว หรือทำให้แจ้งแล้ว มรรคข้อปฏิบัติให้ถึงการดับทุกข์กระทำให้เกิดให้มีขึ้นแล้ว ดังข้อความที่ท่านแสดงไว้ในธัมมจักกัปปวตนสูตรดังต่อไปนี้ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเว ปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จักษุได้เกิดขึ้นแล้ว ญาณได้เกิดขึ้นแล้ว ปัญญาได้เกิดขึ้นแล้ว วิทยาได้เกิดขึ้นแล้ว แสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมทั้งหลายที่เราไม่ได้เคยฟังแล้วในกาลก่อนว่า นี้เป็นทุกขอริยสัจ
ตั้งโขปนิทัง ทุกขังอริยสัจจัง ปริญเยยันติเมภิกขเว ปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จักษุได้เกิดขึ้นแล้ว ญาณได้เกิดขึ้นแล้ว ปัญญาได้เกิดขึ้นแล้ว วิทยาได้เกิดขึ้นแล้ว แสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยฟังแล้วในกาลก่อนว่า ก็ทุกขอริยสัจนี้นั่นแล ควรกำหนดรู้
ตังโขปนิทัง ทุกขังอริยสัจจัง ปริญเยยันติเมภิกขเว ปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จักษุได้เกิดขึ้นแล้ว ญาณได้เกิดขึ้นแล้ว ปัญญาได้เกิดขึ้นแล้ว วิทยาได้เกิดขึ้นแล้ว แสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมทั้งหลายที่เราไม่ได้เคยฟังแล้วในกาลก่อนว่า ก็ทุกขอริยสัจนี้นั่นแล อันเราได้กำหนดรู้แล้ว
สำหรับสัจจญาณที่เป็นไปในทุกขสัจ คือปัญญาหยั่งรู้ในทุกข์ว่าเป็นสิ่งที่มีจริงเป็นสิ่งที่จริงแท้แน่นอน คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนเป็นสิ่งที่มีจริงอย่างแน่นอน คือความเกิดความแก่ความตาย ความเศร้าโศกความเสียใจความพิไรลำพันธ์ความทุกข์กายความทุกข์ใจความแห้งใจ ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สมปรารถนาสิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ ประสบกับบุคคลหรือสิ่งที่ไม่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์ พลัดพรากจากบุคคลที่เป็นที่รักหรือสิ่งที่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์ ความทุกข์ทั้งมวลตามที่ได้กล่าวมาแล้วนี้รวมลงในขันธ์ห้า คือรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณซึ่งรวมเป็นกายของเรานี้ทั้งในส่วนที่เป็นรูปกาย และในส่วนที่เป็นนามกาย รูปกายก็ได้แก่การรวมกันของรูป นามกายได้แก่การรวมกันของนามได้แก่เวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ ซึ่งเป็นรูปกายและนามกายที่รวมลงเป็นตัวของเรา คือความแก่ความเจ็บความตาย ความเศร้าโศกความเสียใจพิไรรำพันตามที่ได้กล่าวมาแล้วนั้น ก็เกิดขึ้นที่กายนี้ เกิดขึ้นอยู่ทุกๆขณะเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ซึ่งก็เป็นความจริงเช่นนั้น ทุกข์คือความเกิดความแก่และความตาย เป็นสิ่งที่มีจริงในทุกๆคนในทุกๆขณะ รูปกายที่เป็นการรวมกันของรูปก็ดี นามกายที่เป็นสภาพรู้ได้แก่จิตและเจตสิกก็ดีเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็แก่ เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็แปรเปลี่ยน เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปที่เรียกว่าตายหรือเรียกอย่างหนึ่งว่า ตายทีละขณะ เป็นคณิกะมรณะ พูดถึงในการเกิดของนามกายและรูปกายคือจิตเจตสิกและรูปนี้ เกิดอยู่ตลอดเวลา เกิดตลอดมาตั้งแต่ปฏิสนธิจนถึงวันตายที่ไม่หายใจ ที่เรียกว่าสมมุติมรณะ คือตายโดยสมมุติ เมื่อปฏิสนธิจิตเกิดขึ้นก็มีเจตสิกเกิดร่วมด้วยในขณะปฏิสนธินั้นก็มีกรรมชรูปเกิดร่วมด้วยเช่นกัน เมื่อปฏิสนธิจิตดับ ภวังคจิตคือจิตดำรงภพชาติก็เกิดขึ้นสืบต่อทันทีแล้วก็เกิดดับสืบต่อกันมาตามลำดับจนถึงคลอดออกมาจิตเห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสและนึกคิดก็เกิดสืบต่อกันมาในชีวิตประจำวันแม้ในขณะนี้ก็เช่นเดียวกันทั้งเห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสนึกคิดก็เกิดสืบต่อกัน การเกิดนี้เป็นสิ่งที่มีจริง แม้รูปที่เกิดเพราะกรรมสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นดับไป ก็มีรูปใหม่เกิดขึ้นสืบต่อตามลำดับเช่นกัน จากเกิดขึ้นเป็นน้ำใส เกิดขึ้นเป็นน้ำข้น เกิดขึ้นเป็นชิ้นเนื้อก้อนเนื้อ ปัญจสาขาคือปุ่มทั้งห้า ได้แก่ศีรษะ แขนสองข้าง ขาสองข้าง เกิดสืบต่อตามลำดับ จากวันเป็นเดือน ตามลำดับ จนคลอดออกมา และเกิดต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้ ส่วนความแก่นั้นก็มีจริงเช่นเดียวกัน เมื่อเริ่มปฏิสนธินั้น ความแก่ก็ติดตามมาตามลำดับจนถึงปัจจุบันนี้ ความแก่ก็คือความแปรไปเปลี่ยนไปจากเดิม เมื่อปฏิสนธิเริ่มแรกเกิดเป็นน้ำใส ต่อไปก็แก่เป็นน้ำข้น แก่เป็นชิ้นเนื้อ แก่เป็นก้อนเนื้อ แก่เป็นปัญจสาขา และแก่มาตามลำดับตามลำดับ ที่เราสมมุติกันว่าเติบโตขึ้นเจริญขึ้น ท่านเรียกว่าเป็นความแก่คือการแปรเปลี่ยนไปจากเดิม ไม่คงที่อยู่อย่างเก่า ส่วนความแก่ของจิตและเจตสิกนั้น เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ถูกเบียดเบียนให้แปรเปลี่ยนไปและก็ดับไป ในหนึ่งขณะจิตที่เกิดขึ้นและดับไปนั้น มีอนุขณะเล็กๆอยู่สามอนุขณะ คืออุปาทขณะขณะที่เกิดขึ้น ทิฏฐิขณะขณะที่ดำรงอยู่ ภังคขณะขณะที่ดับไป ขณะจิตและเจตสิกที่เกิดร่วมกันนั้น เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ไม่สามารถดำรงอยู่อย่างเก่าได้ แปรเปลี่ยนไปเป็นขณะที่ตั้งอยู่หรือดำรงอยู่ก่อนที่จะดับไป จากนั้นก็เป็นภังคขณะคือขณะที่ดับ ขณะที่ดำรงอยู่นั้นไม่ใช่ขณะที่เกิดขึ้น คือแปรเปลี่ยนมาจากขณะที่เกิดขึ้น และขณะที่ดำรงอยู่นั้นก็ไม่สามารถดำรงอยู่อย่างนั้นตลอดไป ย่อมแปรเปลี่ยนไปจากเดิมไปสู่ภังคขณะคือขณะที่ดับ เป็นการเกิดขึ้นแปรเปลี่ยนและก็ดับไปอยู่ตลอดเวลา เป็นการเกิดขึ้นแล้วแปรเปลี่ยนและดับไปอย่างต่อเนื่อง ส่วนความตายก็เช่นกัน จิตเจตสิกเมื่อเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป การดับไปการหายไปการสิ้นไปไม่กลับมาอีกนั้น เรียกว่าคณิกามรณะคือดับไปหมดไปหายไปสิ้นไปในแต่ละขณะ ปฏิสนธิจิตเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ภวังคจิตเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป จิตเห็นเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสนึกคิดเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป คือจิตเกิดขึ้นและดับไป เมื่อดับไปแล้วก็ทำให้จิตและเจตสิกอื่นเกิดขึ้นและดับไป เป็นคณิกามรณะคือตายทุกๆขณะ คือหมดไปหายไปสิ้นไปในแต่ละขณะในแต่ละทาง คือเป็นความจริงในขณะนี้เดี๋ยวนี้ ส่วนรูปเมื่อแรกเกิดนั้น ก็เป็นน้ำใส ดับจากน้ำใสก็เป็นน้ำข้น ดับจากน้ำข้นก็เป็นชิ้นเนื้อ จากชิ้นเนื้อก็เป็นก้อนเนื้อ จากก้อนเนื้อก็เป็นปัญจสาขา คือตายทุกขณะที่เกิดขึ้นและดับไป ตายตามลำดับมาจนถึงทุกวันนี้ ความเกิดความแก่และความตายตามที่ได้กล่าวมาแล้วนี้เป็นสิ่งที่เป็นจริงที่เกิดที่กายของเรานี้ เป็นสิ่งที่มีจริงในทุกๆขณะทั้งรูปกายและนามกายตามที่ได้กล่าวมาแล้ว เมื่อสมมุติมรณะคือการไม่หายใจเกิดขึ้น เมื่อไม่สามารถดับเหตุแห่งการเกิดความแก่ความตายได้ คือไม่สามารถที่จะดับกิเลสให้หมดสิ้นไปได้ก็ต้องเกิดแก่และตาย คือเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดไม่มีที่สิ้นสุดซึ่งเป็นทุกข์ในวัฏฏะ นี่ก็เป็นสิ่งที่มีจริงสิ่งที่เป็นจริง เป็นสัจจญาณคือปัญญาหยั่งรู้ในทุกข์ว่ามีจริง ญาณที่สองคือกิจญาณในทุกขอริยสัจ คือปัญญาหยั่งรู้ในทุกข์ว่าเป็นกิจที่ควรกำหนดรู้ กำหนดรู้คือรู้ตามความเป็นจริงคือรู้ว่า ความเกิดความแก่ความตายความเศร้าโศกความเสียใจความคิดใดลำพันธ์ ความไม่สบายกายความไม่สบายใจความเสียใจความคับแค้นใจ ประสบสิ่งที่ไม่เป็นที่รักพลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รัก ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สมปรารถนาและการยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้า ว่าเป็นของของเราว่าเป็นเราว่าเป็นตัวตนของเราเป็นทุกข์ที่เกิดขึ้นในแต่ละขณะ ที่รูปกายและนามกาย ที่เรายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นกายของเรานี้ กำหนดรู้ว่าทุกข์ก็เป็นทุกข์เมื่อทุกข์เป็นทุกข์ก็ไม่ได้เป็นเราไม่ได้เป็นของของเราไม่ได้เป็นตัวตนของเราคือความเกิดเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ความแก่เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ความตายเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปทุกข์อื่นๆที่ตามมาที่เกี่ยวเนื่องกับความเกิดความแก่และความตายก็เช่นเดียวกัน เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปหมดไปหายไปสิ้นไปไม่มีอะไรเหลืออยู่เกิดขึ้นในขณะต่อไปก็ดับ แปรเปลี่ยนไปอีกดับไปอีกหมดไปอีกสิ้นไปอีก ทุกข์เป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้อย่างนี้ ส่วนญาณที่สามในทุกขอริยสัจก็คือกัตตญาณ คือปัญญาหยั่งรู้ในทุกข์ว่าได้กำหนดรู้แล้ว คือได้กำหนดรู้แล้วซึ่ง ความเกิดความแก่ความตายซึ่งเกิดขึ้นในแต่ละขณะ ในชีวิตประจำวัน ทั้งรูปกายและนามกาย มีความเป็นไปเช่นนี้อยู่ตลอดเวลา คือเกิดแก่และก็ตายอยู่ตลอดเวลา แม้บุคคลอื่นสัตว์อื่นก็เป็นเช่นนี้ ไม่ว่าจะเป็นรูปกายและนามกายที่เกิดขึ้นในอดีตก็ตามที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ก็ตาม หรือที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็ตาม ย่อมเป็นความจริงเช่นนี้ เป็นความจริงที่แน่นอนอย่างนี้ และดำรงอยู่อย่างนี้ตลอดไป ความจริงอันนี้ท่านเรียกว่าเป็นธรรมะ ภาษาไทยเรียกว่าความจริง คือรูปกายก็เป็นธรรมะ นามกายก็เป็นธรรมะ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่ารูปธรรมหรือนามธรรม เมื่อรูปธรรมและนามธรรมเป็นธรรมะ หรือเรียกให้สั้นก็เรียกว่าธรรมะ เมื่อรูปกายและนามกายเป็นธรรมะเสียแล้ว จะเป็นเรา เป็นของของเรา เป็นตัวตนของเราไม่ได้เลย